สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมมานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลล่าสุดของดัชนี STOXX Europe หกร้อย หรือ STOXX จาก CNBC กันค่ะ
ครับผม
เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจภาพรวมแล้วก็ผลการดำเนินงานล่าสุดแบบเอ่อกระชับแต่ได้ใจความนะคะ
ได้เลยครับ
ข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ ณ เวลาประมาณเที่ยงวันตามเวลา จี เอ็ม ที ตัวเลขอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบจุดสามศูนย์ ยูโร
อือหือ
ขยับขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด จุด หรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในวันนั้น ปริมาณการซื้อขายก็ก็ดูน่าสนใจนะคะ อยู่ที่ราวๆ หกสิบเก้าจุดห้า ล้านหุ้น ตัวเลขพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ ตัวเลข ห้าร้อยห้าสิบจุดสามศูนย์ นี้ก็คือภาพณปัจจุบันเนอะแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพรวมที่เอ่อกว้างขึ้นหน่อย คือต้องเข้าใจก่อนว่าดัชนี STOXX Europe หกร้อย เนี่ย มันเป็นเหมือนตัวแทนสำคัญของตลาดหุ้นยุโรปเลยครับ เพราะเขารวมหุ้นใหญ่ ๆ ตั้ง หกร้อย ตัวจากหลายประเทศทั่วยุโรปเลย เพราะงั้นการเคลื่อนไหวของมันเนี่ย ก็เอ่อมันจะสะท้อนภาพรวมความเชื่อมั่น แล้วก็เศรษฐกิจของภูมิภาคได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามองย้อนไปนิดหนึ่งในช่วง ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีมันแกว่งตัวอยู่ในกรอบเอ่อประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่จุดสองหก ไปจนถึง ห้าร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งแปด ยูโรครับ เป็นช่วงที่ค่อนข้างกว้างเลย นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความผันผวนที่มีอยู่ตลอดปีที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ
กรอบที่กว้างขนาดนั้นนี่ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า เอะปัจจัยอะไรบ้างนะที่อาจจะผลักดันให้เกิดการแกว่งตัวขนาดนี้
ครับผม
แต่ถ้าเราโฟกัสที่ผลตอบแทนณปัจจุบันเลย ดูเหมือนว่ามีทิศทางที่เป็นบวกอยู่พอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าดูข้อมูลจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ต้นปีนี้หรือ วาย ที ดี เนี่ยนะ ดัชนีให้ผลตอบแทนเป็นบวกถึง แปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วถ้านับย้อนหลังไป หนึ่ง ปีเต็มๆเนี่ย ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์การที่ผลตอบแทนมันเป็นบวกทั้ง วาย ที ดี แล้วก็รอบ หนึ่ง ปีเนี่ย มันก็สะท้อนว่าถึงแม้จะมีความผันผวนอยู่บ้างระหว่างปีนะ แต่ว่าแนวโน้มโดยรวมแล้วเนี่ย มันยังสามารถฟื้นตัวแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้อยู่ ซึ่งมันก็มักจะเชื่อมโยงกับปัจจัยใหญ่ๆอะครับ อย่างเช่น เราอาจจะเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับเอ่อมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นยุโรปจากสถาบันการเงินใหญ่ ๆ บ้าง หรือบางทีในทางกลับกันก็อาจจะมีความกังวลเรื่องเออนโยบายการค้าหรือภาษีเข้ามาเป็นระยะระยะ ถึงแม้ข้อมูลที่เราดูอยู่ตอนเนี้ยมันจะไม่ได้ลงรายละเอียดถึงสาเหตุเป๊ะๆนะ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าดัชนีพวกนี้มันไม่ได้เคลื่อนไหวแบบเอ่อไร้ทิศทาง มันสะท้อนความคาดหวัง แล้วก็ปฏิกิริยาของนักลงทุน ต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ